สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ก็ ไปตลาดมาเจอผักหวานนะฮะ <coughs> น่าจะทำเป็นแกงผักหวานนะสไตล์ภาคเหนือ วัตถุดิบก็มีผักหวานพริก ตะไคร้กระเทียมนะฮะ ฝนตกพัทยาตอนนี้น่าจะทั่วประเทศแหละตอนนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะทำตาม สำหรับคนยังไม่เคยเข้าครัวนะแนะนำ อันไหนทำเองได้ก็ทำไปก่อนตอนนี้ สลับ เห็น ผักที่ผมซื้อมาวันนี้ก็ ประมาณ สี่ถึงห้า คนกินนะฮะ ก็ได้หม้อหนึ่ง ใช้น้ำประมาณลิตรครึ่งนะฮะ ตอนนี้กำลังเอาปลาแห้งนะฮะมาย่างเพื่อให้มันได้กิน ก่อนย่างก็ไปล้างซะหน่อย เพราะปลาแห้งกว่าจะมาถึงเราเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรเอาไปตากก็เจอทั้งฝนทั้งลมทั้งฝุ่นทั้งอะไรสารพัด ต้องมาล้างก่อนนะฮะแนะนำให้ล้างล้างสักสองสามน้ำเสร็จแล้วก็มาย่าง ย่างพอให้หอมนะฮะแต่เฝ้าด้วยนะระวังมันไหม้ ปลาเนี่ยเวลาย่างนะมันมันจะออก นะไม่จำเป็นต้องไปก่อถ่านนะใช้แก๊สเผา ก็เหมือนกับ อะไรอะมันเหมือนเวลาเราไปก่อถ่านแล้วมันเปลือง แก๊สเปิดแป๊บเดียวเห็นไหม อันนี้เสร็จแล้ว เช็คดู มันก็เริ่มเยิ้ม หน่อยๆนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ทุบ ตะไคร้นะฮะ เตรียมน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะฮะ ใส่ใบมะกรูดหน่อยนึง ตั้งน้ำนะแล้วก็เอาปลาลง เร่งไฟ แล้วก็ ปรุงนะฮะในระหว่างที่เราเอา ปลาแห้งลงไปเนี่ย เอาผงปรุงรสลงไปหน่อยนึงเกลือหน่อยนึง เพื่ออะไรรู้ป่ะ เวลาเราต้มเสร็จเนี่ยน้ำของ ปลาแห้งเนี่ยมันจะออกมาหอมอร่อยมาก ต้มประมาณสิบนาทีฮะไม่อย่าไปต้มนานเดี๋ยวเนื้อมันจะยุ่ยไม่น่าทานนะฮะ สิบนาทีแล้วก็ยกออกนะฮะน้ำอย่าทิ้งนะฮะน้ำอย่าเก็บไว้ก่อน ตอนนี้ถึงเวลาก็ให้ปลานะฮะเย็นลงนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ทางแม่บ้านช่วยเด็ดนะฮะ แยกก้างแยกเนื้อออกก้างเราไม่ใช่นะเอาก้างทิ้งอันตรายมากสำหรับคนสูงอายุหรือว่าเด็กทานเนี่ย ต้องละเอียดนิดนึง อาหารประเภทปลา ต้องเน้นฮะดึงออกให้หมด ปลาเวลาต้มเสร็จเนี่ยแยกก้างแยกกระดูกแยกอะไรออกไปเนี่ยมันจะง่าย นะเพราะเนื้อมันค่อนข้างจะยุ่ยเลย ปลาแห้งนะฮะเวลาเขาไปทำต้มโคล้งปลากรอบนะนะจะอร่อยมากนะ พอแกะเสร็จนะเขาจะไปทอดทอดให้กรอบนะอันนั้นต้มต้มโคล้งปลากรอบอันนี้เรามาทำ แกงปลาแห้งนะฮะใส่ผักหวาน ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องนะฮะมีกระเทียมพริกขี้หนูตะไคร้นะฮะแค่นี้เองฮะ วัตถุดิบ แล้ว เครื่องปรุงที่ผมลงไปเมื่อกี้เนี่ยฮะน้ำประมาณลิตรครึ่งนะฮะ เวลาต้มเสร็จเราเอาน้ำมากรองนะ กรองเสร็จแล้วก็แทบไม่ได้ปรุงอะไรเลย ผักหวาน ผักชะอมหน่อยหนึ่ง นะฮะ เวลา เราตีน้ำไปก่อนน้ำฮะพอน้ำมันอร่อยปุ๊บเนี่ย สมมติคนในบ้านกินข้าวไม่พร้อมกันใช่ไหมเราก็แบ่ง แยกน้ำแยกผัก ผักหวานเวลาต้มฮะเวลาลงไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีก็ตักขึ้นได้แล้ว อย่าต้มนาน เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำไว้ทั้งหมดทั้งหม้อนะแต่ละคนกินไม่พร้อมกันเนี่ย คนมากินทีหลังเวลาทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมง สีก็เปลี่ยน เราก็ไม่น่าทานผักหวานเหมาะสำหรับเราทำที่ต่อที่นะเวลาทำขายก็เหมือนกัน สังเกตเวลาเราไปนั่งร้านอาหารอีสานพวก ร้านอาหารป่าต่างๆเนี่ยเวลาเขาทำ อร่อยมันอร่อยเพราะอะไรมันทำที่ต่อที่ ก็ที่บ้านเหมือนกัน กับข้าวกับปลาถ้าเราทำจำนวนได้เยอะเนี่ยถ้าเราจะอยากจะให้กินทั้งวันนะให้ให้แยกนะ พยายามแยกอย่างเงี้ยอย่าง มื้อเย็นเราก็ทานได้เพราะน้ำเราตีไว้แล้วนะ มันอร่อยนะฮะบางทีกินติดกันสองมื้อก็มี ครับ ตะไคร้ก็หั่นฝอยหน่อยอย่าหั่นหนา เสร็จสับเรียบร้อยเกลืออย่าใส่ได้เพราะน้ำมันอร่อยแล้วครับ เราก็ เอาตะไคร้กระเทียมนะฮะ ต้นตะไคร้สักสองต้นพอ กระเทียมก็ประมาณกระเทียมกลีบใหญ่นะฮะ ห้าถึงหกกลีบนะฮะพริกขี้หนูก็ประมาณเจ็ด เม็ดสำหรับคนกินไม่เผ็ดนะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกแห้งไปหน่อยก็ดีมันจะหอมอร่อยดี ตำเนี่ยไม่ต้องให้ละเอียดมากนะตำหยาบๆโดยเฉพาะพริกพอเทพริกลงไปเนี่ยตำ แค่ พริกเม็ดแตกหรือว่า ให้มันอันนี้นิดนึง กระจายกันนิดนึง นะ เพราะมันอยู่ พวกแกงผักในส่วนมากเขาจะไม่ ไม่เหมือนพวกแกงกะทิแกงกะทิเนี่ยพวกพริกพวกอะไรเนี่ยมันจะ เนื้อพริกทุกอย่างจะละเอียดหมดเลย เสร็จแล้วครับตอนนี้ เสร็จแล้วครับประมาณนี้เห็นไหมฮะ ตะไคร้กับกระเทียมแล้วก็ตำหยาบๆหน่อยแล้วก็ใส่พริกลงไปสักพักหนึ่งนะฮะ ตอนนี้กำลังให้แม่บ้านเขา แยกก้างแยกเนื้อออกอยู่แล้ว ก็ทำกันไปครับมันก็มีความสุขดีนะ แล้วก็ประหยัดด้วย ก็เช่นเดิมกิน ไปในครอบครัว อันนี้น้ำซึ่งผ่านการกรองแล้วนะ ตั้งน้ำให้เดือด เร่งไฟ อันนี้น้ำเนี่ยผมชิมแล้วนะฮะอร่อยมาก ไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มเลยไม่ใส่น้ำตาลเลยนะปลาร้าก็ไม่ใส่สูตรนี้ หอมอร่อยมันหอมมาจากอะไรนะหอมมาจาก ปลาแห้ง ที่ผ่านการย่าง ย่างพอหอมนะฮะไม่ถึงก็อย่าไปให้มันไหม้ แล้วเราก็มาต้มอย่างที่บอก ที่ผักกระเด็ดสับสับเรียบร้อยนะแม่บ้านทำไว้ เมนูนี้ถ้าทำขายนะฮะใช้เวลาทำไม่ถึงห้านาที เพราะอะไรพริกเพิกอะไรได้เราปลาเปลือเราเตรียมไว้พร้อมหมด ใส่ในตู้ไว้พอจะขายก็ น้ำเนี่ยเราตีเป็นน้ำซุปไปเลย นะเห็นไหมฮะ น้ำของน้ำปลาแห้งออกมา เคล้ากันหีกลิ่นหอม แต่บางคนก็ชอบใส่ ชะพูนะฮะ อีสานก็เรียกผักอีเลิศ ภาคเหนือก็เรียกว่ากุนก <laughs> แต่สรุปแล้วมันก็เป็นกับข้าวขึ้นทำเนียบแล้วนะฮะ ตั้งแต่ที่ผมทำงานอยู่ก็ระดับเศรษฐีนะฮะ อยากกิน ซึ่งมีเจ้าของโรงแรมหนึ่งนะผมไม่บอกนะ โรงแรมใหญ่มาก ชอบกินแกงผักหวานใส่ปลาแห้งแล้วใส่ไข่มดแดงด้วย หรือไม่งั้นก็แกจะให้ใส่ อะไรเขาเรียกว่าเห็ดโคลนใช่ไหมเห็ดโคลนมันมันแต่ก่อนมันไม่มีตลอดทั้งปีใช่ปะ เขาก็สั่งสั่งจากเมืองกาญมานะเห็ดโคลนเนี่ย สั่งมาเป็นขวดโหลที่เขาดองเขาหมักมาเรียบร้อยนะฮะ ก็มาใส่ แกมาทุกครั้งต้องตามหาว่า เชฟวันไหนที่ทำให้วันนั้นนะฮะซึ่ง ก็แปลกเหมือนกันเจ้าของนี่ ถ้าติดใจคนไหนนะถ้าทั้งเลือกเชฟในครัวมีตั้ง ยี่สิบสามสิบคนนะ ระบุเจาะจงเลยว่า เอาคนเนี้ยทำ เพราะเขาเชื่อมั่น